สวัสดีครับวันนี้ผมเป็นตัวแทนจากกลุ่มสามทับสองนะครับ วันนี้เราจะมาสอนการใช้ Paint กันนะครับ เราจะมา วาดท้องฟ้ากันนะครับผม นี่นะครับเราจะใช้เครื่องมือนะครับอยู่ในแถบนี้ Shape นะครับจะเป็นการสร้างรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม ครับวาดท้องฟ้า ขั้นต่อไปจะเป็นการใส่สีครับโดยคลิกไปที่ ทูนะครับเนี่ยเลือกรูปหางสีครับแล้วก็ใส่สีเมฆไปเลย ใส่ให้ครบครับอ้าว เราสามารถกดกลับได้ครับ อีกแล้ว นะครับเราก็ใส่เท่าที่ว่าเราจะใส่โดนนะครับ อ่ะต่อไปเราจะมาทำฉากกันข้างหลัง ใช้เส้นตรงครับขีดลาก เราจะเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นสีดำครับใช้ขีดลาก นะครับ แล้วขีดขึ้นมา ขีดเนาะ นะครับ มันจะเป็น ภูเขาอะไรก็ได้ครับแล้วแต่ อันนี้ก็เป็นการสอนเล็กๆน้อยๆครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับ